เสกนางเอกมิวสิกมาถึงแล้วสวยจังเลย
สวัสดี นางเอกมิวสิกมาถึงแล้วนะคะ
อ้าวยายมาแล้วพูดอย่างนั้น
อุ้ย
อุ้ย
น่ารักอ่ะ
แอดวิวนางเอกมิวสิกมาถึง
ชื่ออะไรคะ
มาแล้วมาแล้ว
แล้ว
คุณชะเอม
น้องชะเอมนะคะ
น้องชะเอมนะนางเอก MV มาถึง
แอดวิว นางเอกมิวสิกมาถึง
ทุ่งนาลุงพลแล้ว
น้องชะเอม
แล้ว
นะ
ที่พูดวันนั้นนะเห็นตัวจริง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยหันหน้า
แล้ว
อันนี้น้องสาวนะ
มาก่อน วิว
น้องสาวนางเอกหรือเปล่าคะ
วิว หันหน้ามาหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะน้อง
อุ้ยมามามา
มาเป็นเพื่อน
น้องนั่งทางนู้นนั่ง
นั่งด้วยกันก็ได้
ค่ะ
ไหนลูกนั่งทางนู้นน่ะ
ลูกมานั่งด้วยกันเร็ว โอ้ยนะโอ้ยน่ารักเลย
ค่ะหนูบ่สวยเท่าเขาดอก
น้อง
เหมือน
น้อง
เจมส์
กันเลยอ่ะ
สาว
นะคะ ที่วันอาทิตย์โทรไปถามกับคุณ
เอาเอาวิวไปนั่งเคียง
อ่ะ
แม่วันนั้นใช่
เลยไป
อ่ะเออ
ไหม
เอาวิวไปไม่นั่ง
ใช่ค่ะ
เอาวิ
บอบอเอาไปนั่งเคียงเพราะว่าหน้าเหมือนกันเลย
วิวหน้าเหมือนกันเลยจริง
อ่ะ
เอาจริง
จริง เอ
หน้าเหมือนวิว
ๆจริงๆเอาเร็ว
อ
เลย
ขายหนาคอยอีกแล้วรู้
โอ้
ๆบ่
ยพี่น้อง
เจ้านี่นะ
ได้ขายอหลี
เออ
ไม่ขายขาย
แน่
ฟัน
ขาย
นั่น
ฟันก็เหมือน
นั่น
เอา
กันนะคะ
เอ้ย
โอ้โหย
อีหลี
อีหลีเลย
ไม่เอาคอยว่าเดี๋ยวคอทน
โอ้ย
เอา
เฮ้ยสวยมาก
ค่อยนะมันสายถึกสายลุย
เออ
ไม่ลุยแหละเมื่อกี้ค่อยยังพูดพื้นเจ้าอยู่
เอ
เอาเอา
ว่า
อ
พื้น
ลำสวยมากอ่ะ
เบ้าพื้นว่าเจ้าล่ำสวยมาก
ยอดวิวค่อยน่ะตัวนั้นน่ะสามหมื่นแล้วจะลำน่ะ
ขอตังค์ด้วย
อืมเอ้ย
ไม่หมายถึงว่าเขาลำสวยอีหลี
อ่า
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์อีกอยู่ค่ะ
ก็คือ อ่านางเอกมิวสิกก็มา
โอ
ยายยาย
แล้วนะ
้
สมรก็บอ
คะของเพลง
ไม่เหมือน
กว่าเจ้าน่ะจบ
อ่าเบานุ
กันเหมือน
จบ
อุ้ยเหมือนกัน
กันคล้ายกัน
แต่พี่เขาสวย
ค่ะ โอ้ใช่พี่
ใครเป็นพี่เป็นน้องล่ะ
อุ้ย
พี่พี่เขาสวย
หนูเป็นน้อง
น้องโอ้น้องน้องน้องเขาสวยน้อง
โอ้น้องชะเอมน้อง
ดัดฟัน
ชะเอม
ชะเอม
เหมือนกันด้วย
ใช้เอ็มนี่แปลว่าผักขาหรอบอก
เออ นะ
เมียน
เดี๋ยวแอน
ชะอมก็คือชะอมลุง
ค่ะ
คนนี้พี่หนึ่ง
ค่ะ
เสือพาไป เสือ เสือ อันนี้ป้าคำใสเด้อ
ขอบคุณค่ะลุงจิม
อันนี้ยายสมอน
ค่ะ
อันนี้น้องวิว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
นี่
นะคะ
ค่ะ
นี่นี่เคยเป็นนางแบบนี่คนนี้นี่
เพื่อน้องชะเอมจะได้เรียกถูก
เอาอีกแล้วเจ้านี้
นี่นางนางแบบช่องสิบเอ็ดนี่เคยเดินแบบช่องสิบเอ็ด
เอาอีกแล้วโอ้ย
อ่ะ นะเดี๋ยวเปิดใจเลย
เอาจริงหรือเปล่าล่ะแม่ นั่นจริงเพิ่นว่า
เปิดใจนางเอกเลย
มา เดี๋ยวสิตีลังกาลงนี่แหละ
ไปค่ะ
เออ เปิดใจนางเอกเลยวันนี้
อีหลีเจ้าสวยอีหลีวิว
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ
เป็นยังไงบ้างคะ
เออเจ้า
ค่ะลุง
ที่รับ
สวยนะ
จิม
เป็นนางเอกมิวสิกเบานุ
ใช่
หึ
อยากถามความ
คู่คู่
เป็น
รู้สึกจริงนะเนี่ย
คู่กับบ่าวมืดคู่กับบ่าวมืด
ไม่เขาเคยเป็นให้ใคร
ค่ะ
เอาให้เอาให้เพื่อนพูดมั่ง
มั่งแล้ว
หนูยังไม่เคยแสดงเลย หนูเคย
เออ
หนูเคยแสดง MV ตอน
เฮ้ย
หนูอยู่มัธยมม .4 ค่ะ
โอ
โอ้โหเคยแสดง้แล้ว
ใช่
มี
อันนี้ครั้ง
อ๋อ
ประสบการณ์มามีประสบการณ์มา
ที่สองใช่ไหมที่มันรับแสดง
อันนี้ครั้งที่สองค่ะ
อันนี้ครั้งที่
โอ้ย
อ๋อครั้งที่
สอง
อื
ทำไม
สอง
อุ้ยสดๆร้อนๆนะคะ
ม
MV ครั้งที่สองน่ารักมาก
ได้ได้เห็นตัวพระเอกหรือยังคะ
ยังค่ะ
โอ
เฮ้ย
้ย
พระเอกนี่หน้าตาเหมือนลุงนี่แหละ
หา
เออขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้แหละ
อืม เป็นหลานลุงพล
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นหลานแท้ๆเลย
อืมไม่
นะ อืม ตัวสูงเกือบเท่ากันเนาะ
ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ไหน
เนาะไม่ไม่
โอ้ยหุ่นเดียวกันเลย
เคยเห็นหรือยัง
รุ่นเดียวกันเลย
ยังค่ะ
รอ
วันนั้นหนูมาบวงสรวงหนู
ถ่าย
หนูนึกว่าเพิ่นมาหนูว่าจะมาดูนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วหนูอยู่
เออ
กลับก็
บ้านไหนคะ
หนูอยู่บ้านสรศรีค่ะ
บ้านสรศร
โอ้ย
ีใกล้ๆบ้านผู้ใหญ่ปานหรือเปล่า
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ่ายไปกี่ฉากแล้วครับเมื่อเช้านี้
หนูยังไม่ถ่ายค่ะเพิ่งมาค่ะ
อ้าว ยังไม่ถ่าย
เอา
อ๋อ
อ๋อ ยังไม่ถ่ายเหรอคะ
อ๋อ ก็คือนางเอกมาถ่ายที่นี่
อ๋อ ยังไม่
ใช่ค่ะ ไอพี่นาทีบอกว่าให้มารอที่นี่
อ๋ออ๋อ
โอ
ค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อนางเอกวิมดี
้ค่ะ ก็คือตอนนี้พระเอกกำลังไป โอ้ไม่ใช่พระเอก ไม่ใช่พระเอกเนาะ เป็นพระเอกแล้วก็เจ้าของเพลงกำลังไป
เจ้าของเพลง มีเพื่อนนางเอกด้วยนะคะเนี่ย
ไปไปบิ้ว
น้องสาวนางเอกนะ
โอ้น้อง
ที่
คะนี่
น้องสาวนางเอก
ที่ที่ริม
น้องสาวนางเอกนี่นะคะ
ริมน้ำ
ตาหักได้นี่
อืม
อันนี้พี่สาวนางเอก
นางเอก
กิน
ค่ะ
เอ็มวีมาถึงแล้วนางเอกเอ็มวี
กินข้าวกับอะไรคะทำไมสวยจังเลย
สวยจัง
บานุนะคะ
วันนี้เห็นบอกว่าถ่ายวันเดียวเองนะ
พี่สาวพี่สาว
พี่สาว
ใช่
ถ่ายวันเดียวจบ
อันนี้เป็นเป็น
นางเอก MV เพลงใหม่ของบ่าวนุนะคะ มาถึงแล้วนะคะ
ไม่ค่ะหนูขึ้นของอำเภอบ้านม่วงค่ะ
อืม
ไปขึ้นอำเภอ
อยู
ลุงกับป้า
บ้านม่วง
่อยู
ก็เป็น
่
ต่อต่อตำบลบ่อแก้วไม่ได้ขึ้น
บ้านสอฤาษีอำเภอบ้านม่วงนะคะ
แต่เราแต่ไม่ได้สนับสนุนใช่ไหมวันนั้นสนับสนุนไหมไม่ได้
นี่นะคะ
เขา
สนับสนุน
ไปเชียร์เฉยๆ
ลุงกับป้าเอาพวงมาลัยไปให้อยู่
ไปเชียร์
ไปเชียร์ค่ะ
เขาไปเชียร์เขาไปเชียร์
แต่ไม่ได้เป็นผู้ส่งเข้าประกวด
ใช่
แต่เขาไม่ได้เข้าประกวดบ่อแก้วไงลุง
ไปเชียร์
ที่ว่า
ที่เราไปดูกันเนี่ย
ลุงก็ซื้อไปให้เลยใช่ไหมเนี่ย
อันนั้นคนละคน
อืม
เฮ้ย
คนละคน
อำเภอนะ ไม่ใช่ตำบลนะ
เออ
อันนี้ตำไอ้หวดของตำบล
ของบ่าวนุ
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะนางเอก MV บ่าวนุมาแล้วนะคะ
เห็นหน้าเหมือนคุณแม่มากเลย มากเลย ได้เจอคุณแม่แล้วที่วัดห้วยบง
อันอันเข้าไป เข้าไปนั่งนพมาศ
อ๋อค่ะ
คุณแม่ไปทำกับข้าว
บ่อแก้วที่เขาไปพ่อนะ
ให้กับช่าง
แต่ว่าเราบริกินแต่ว่าเราไปเชียร์หมู่แปด
อืม มาเห็นคุณแม่แล้วหน้าเหมือนกันมากเลยนะ
แล้วทางกองถ่ายให้
ไม่คิดว่าลูกสาวจะสวยขนาดนี้นะเนี่ย
อะไรคะลุงจิมโอ้
มี
โอ
โหมีตาปิบ
ลูกสาวสวยแบบนี้บ่
้
ดูตาผมหน่อยนี่นี่นี่
ลุงจิม อืมอืม
ตาปิบปิบตา
อ่า
ลุงจิมลุงจิมเจ้าอย่าทำสายตาอย่างนั้น
ปิบปิบ
กองถ่ายก็ให้เตรียมเสื้อผ้ามากี่ชุดครับเนี่ย
ไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเขาบอ
อ้าว
อืม
กว่าเตรียมมาเลย หนูก็เตรียม
เตรียมมาเลย
โอ้เอา
มาเลยค่ะ
อ๋อเตรียมมาหลายชุดแล้ว
แบบชุดสวยๆหรือว่าอะไรเงี้ยเปล่าคะ
ยายสมอนมีชุดไหม
อืม
เยอะ
โอ้
เออยายสมนมีชุดเยอะนะ
นี่เจ้าแม่ TikTok นะนี่
เจะแม่ TikTok เจะแม่
อืม
คนติดตามประมาณห้าล้าน
TikTok
โอ้โห
ยอดวิวนี่เป็นร้อยร้อยๆล้านนะนี่
ยายสมนเขาตะลึงเลยนะ
อืม
เขาเห็นนะน้องเคเอมมาเขาตะลึง
เพลงใหม่ของ
เอาไปลง TikTok
เลย
บานุ
ด้วยได้ไหมนะ
ค่ะ
เออ
นี่
ไม่รู้ว่าเพลงอะไร
โอ
เจ้าแม่ TikTok เลย
้ยอิจฉาพระเอกมากเลยนะ
เซอร์ไพรส์แม่ก็สวยนะ ตอนวัยรุ่น
ค่ะ
โอ้
ใช่ไหม
โอ้ยไม่
ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แม่ก็สวย
ไม่งั้นจะผ่านช่องสิบเอ็ดได้ยังไงอ่ะ
แอนอีสานนางเอกแล้ว
อุ้ย
จะธรรมดาเนี่ย
นี่นี่นี่
อิจฉาพระเอก
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เออ
ตอนนี้
เออ
ได้นางเอกงาม
แก่แล้วเหี่ยวแล้ว
ถ้าอยากเดินแบบเดินอะไรต้องผ่านคนนี้นี่คนนี้เดินเก่ง
อิจฉาพระเอกนะ FC
ใช่ไหมคะอุ้ยหนูไป
มา
ใช่ค่ะ
เดินแบบ
แล้วเดินให้ดู
แบบสวยนะ
ได้ค่ะ
อ่ะ
แม่หนูอยากเดินแบบเหมือนแม่ได้ไหมอ่ะ
action ให้ดู action
โอ้เดินเอา
action
อ่ะถือถือให้ถือให้ค่ะ
จะเดิน
action ดูนะลูกดูนะดูลูกดู
จะเดินแล้วจะเดินแล้ว จะเดินนางแบบแล้วจะเดิน โอ้โหดูดู
ลูก ไม่ใช่ของปลอมและของจริงนะนี่
ดู โอ้โห
แม่หมอ
อ่า
เดินแบบแล้วพี่น้อง
หมายเลขสิบเอ็ดอำเภอบ้าน
เอาเดินแบบเรื่อง
อำเภอบ้านม่วง
สูงเนิน
ลุงลุง
นางสาวสมร
เอาเบ เอางานอะไรเ
สวยเสมอ
อือหือ
อางานอะไรลอยกระทงหรือ
ฮะ
ประกวดเวทีไหนชนะเวทีนั้นเพราะ
เอา
ใช่
ไม่มี
ไม่ใช่เอาเอาให้เดินแบบหรือจะให้เดินนางนพมาศ
อืม
หน้าโอ้โห นางนพมาศ
นางนพมาศ
หมายเลขหนึ่งได้แก่ สวยเสมอมาสายตลอด
ได้แก่ เอาแล้ว
อำเภอบ้านม่วง ส่งเข้าประกวด
ส่งเข้าประกวด
โอ
นางนพมาศนะคะ
้ สปอนเซอร์นะครับ
ลุงจิมมี่เรื่องจริง
สปอนเซอร์ยูโรธิดาเศรษฐี
แบบ นางแบบนางแบบ
นะครับส่งตรงจากประเทศ
แล้วก็วันนี้มี
ทีนี้นางแบบ
แคลิฟอร์เนีย
ชื่อดังด้วยนะ
hotel
อืม
เดินไม่เหมือนกันนะคะ
นี่นะ FC
อ่ะไปหานางเอกแล้วหมดแล้ว
อยากอยาก
จากใน
ยาย
อยากอยากให้ลุกขึ้นนิดนึงน้องเจมาลุก
รายการเจ้าที่
เพราะว่าจะเดินไม่เหมือนกันแต่ละแบบ
ขึ้นนิดนึง
อุ้ย เกือบชนตึก
อุ้ยเกือบชนเลย
เกือบชนตึก
โอ้สูงมาก
นี่ค่ะ สูงมาก
สูงเท่าไหร่ลูก
ขนาดใส่รองเท้าแตะนะเนี่ย
สูง
สูงร้อย
สวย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 
ร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้า
ใช่บ่ร้อยหกสิบห้า
อืม
ว่าร้อยเจ็ด
ทำไมสูงจังอ่ะ
น่ารักมากเลยนะทุกคน นะ
วัดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ยว่าร้อยเจ็ด
นี่ค่ะ
น่า
เบื้องหลัง
สิบได้
จะเจ็ดสิบเนาะ
เบื้องหลังเบื้องหลัง นี่ค่ะ เบื้องหลังนะพี่น้อง
มันสูงนะ ลุงนี้ยังร้อยหกสิบสามแล้วจะ
นะตะลึงเลยค่ะ อ่ายูทูบเบอร์เราถึงขั้นตะลึงเลยไม่เจอนางเอก
น่าจะ คำนวณพลาดแล้วล่ะ
อือ
นะ
มา
หือ
ยายถ่ายให้ผมหน่อยผมไปยืนคู่ลองดู
น้องเอมนะคะ
ฮะ
นะยาย
นางเอก MV วันนี้ปะทะยาย
เฮ้ย ลุง
ผมไป
สม
อย่า
ยืนคู่ลองดู
หมอน
คู่แล้วเหรอ
ไม่ลูกหลาน
โอ้
ใช่
ผมนี่ร้อยหกสิบห้าไง
โอ้
อิจฉาบามืดจังเลยได้
ร้อยหกสิบห้า
ได้นางเอก สวยนะพี่น้องนะ
ผมร้อยหกสิบห้าเอ้ยผมร้อยหกสิบสาม
เออ ตะลึงมากเลยนะคะ
อยากได้อยากได้ท่าเขานั่งอะไร
ลูกหลานอยากร้อยเท่าไหร่มายืนนี่เร็ว
นี่โอ้
นี่ค่ะ FC
นี่
โอ
มาถึงแล้วนะ
้ยก็สูงกันลุง
เออร้อยเท่าไหร่นะร้อยหกห้าเหรอ
ร้อยหกสิบสาม
จำปาดงนะคะ
โอ
หรือมันสูงกับหมวกบ่
ต่างกันนิด้นึงค่ะ
เรามาถ่ายทำ
ไม่นะ
ไม่นะหนู
ทีแล้วก็พระเอก
นี่
นั่นน่ะถอนหมดเลยยิ่งน่ารักเลย
เราสัมผัสนางเอกแล้วทุกท่านใกล้ชิดสนิท
ลุงจริง
แม่น้ำนะคะห้วยบงเนาะ
เลย โอ้
ก่อนพระเอกอีกนะลุงจิมนี่
ย ทำไมแล้วเขาลืมลุงล่ะ ลุงน่าจะเป็นพระเอกได้แล้วว้า
ว้า
เป็นพ่อเป็นพ่อพระเอกพ่อพระเอก
ให้ยายไปยืนซิ
เป็น
ยายไปยืนซิ
พ่อพระเอกพ่อพระเอก
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ยายยาย
โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ
โอ้ยายเหรอ
อ่ะ
bye bye เลยครับ bye bye น
มายายยืนกับหนูหน่อย
โอ้ยายอยากไป
ะโอเค
ตาย
ยืน
ครับคลิปนี้ประมาณนี้
แล้วนางเอก
ด้วย
ครับสวัสดีครับ
รุ่นแม่แล้วนะตอนนี้นะ
อันนี้รุ่นแม่นะคะ
อ่า
ไม่นะครับ
อุ้ย
แม่เท่าอกหนูเลย
แค่แค่ไหล่เอง แค่ไหล่น้อง หัวแค่นี้เอง เพราะว่าเตี้ยมาก
โหพี่สมรก็น่าจะเป็นรองนางเอกได้เลยนะ
ฮะเหี่ยวเหี่ยวๆนี่นะ
น่าจะเป็นรองนางเอกได้เลยนะ
สงสารเด็ก
ถ้าสิบสี่สิบห้านะเปรียบเทียบตอนอายุเท่ากันนะ
ให้เด็กเข้าไปเถอะเขาสวย อื มขอบคุณน้องวิวนะคะ
ตอนนี้เป็นรุ่นแม่แล้ว
น้องวิวถ่ายให้นะคะน้องสวยมาก
เดี๋ยวคอยดูนะคะ FC คอยติดตามนะ
ให้ยายอยู่กับคนสวยสวยมั่งก็ได้นะ
ว่า จะสวยขนาดไหนพระเอกนี้จะเป็นยังไงนะคะ FC เราเห็นตัวนางเอกแล้วแต่ว่าพระเอกยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าใคร
อืม
จะเป็นพระเอกนะคะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้นะคะ
ว่าจะหล่อขนาดไหนนะคะ
ใครมาใครมา ให้น้องเขานั่งสบายสบายหน่อย